สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 312 เรื่องความจำมี ความจำมีไม่มี ท่านคงโหย่วฮันเหรินเมตตา เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2569 กราบสวัสดีองค์เดิมของจิตญาณตนแต่เดิมมาด้วยความเคารพจริงใจ ขอสำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ขอรับผิดไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา จิตญาณเดิมของตนเองต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง จึงสามารถแจ้งเห็นจิตญาณเดิมของตนเองได้ จิตญาณเดิม หรือธรรมชาติแท้จริงที่เพียบพร้อมมีอยู่แล้วของพวกเราเป็นความว่าง มันแบ่งภาคมาจากหลักธรรมสากล ข้างในความว่าง มันต้องจำความมี ทุกความจำของพวกเราต้องมี ทุกความจำแน่นอนต้องมีเสียงและรูป ที่พวกเราจำนั้นไม่สามารถจำถึงความว่าง อนันตชาติมาแล้ว พวกเราไม่สามารถจำถึงความว่าง พวกเราจำได้แค่ความมีของเสียงและรูป ความว่างของพวกเราไร้ขอบเขต แบ่งภาคมาจากหลักธรรมสากล เดิมทีก็มีอยู่แล้ว อยู่ชั่วนิรันดร ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด พวกเราไม่สามารถจำความว่าง พวกเราจำได้แค่เสียงและรูป เสียงและรูปเรียกว่าวัตถุ แล้วใครกำลังจำ อัตตาในความว่างจำ อัตตาคือราชาการจำ เป็นราชาแห่งจิต อัตตานี้มีแบ่งเป็นอัตตาจริง อัตตาปลอม อัตตาปลอมเรียกว่าอัตตาที่มีชื่อและรูปลักษณ์ อัตตาที่มีความทุกข์ มีความกังวลและเสียใจ เป็นอัตตาที่ประสบความสำเร็จและล้มเหลวของพวกเรา แล้วอัตตาจริงเป็นอย่างไร อัตตาจริงคืออัตตาที่แยบยล อัตตาแยบยลคืออัตตาที่มีไม่มี อัตตาแยบยลนี้เขาเป็นราชาการจำ เป็นราชาแห่งจิต เขาจำอะไร เขาจำเสียงและรูป เป็นรูปลักษณ์วัตถุ อยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ เสียงและรูป มีมากมายนับไม่ถ้วน มีดีมีชั่ว มีลึกตื้น ใหญ่เล็ก ซ้ำไม่ซ้ำ ลุ่มหลงไม่ลุ่มหลง เสียงและรูป คือปัจจัยที่รับการตอบสนองของพวกเรา ประสบการณ์ที่ผ่านมาของพวกเราแต่ละคน เก็บซ่อนอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ อัตตาจำ อัตตามีหน้าที่จำโดยเฉพาะ มันคืออัตตาแยบยลที่มีไม่มี หรือเป็นอัตตาที่ยึดมี มีของฉัน ของฉัน มันจำมากมายนับไม่ถ้วน อยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ เมื่อจำรูปลักษณ์และธรรมวิถีอยู่ในอัตตารับรู้ พวกเราก็จับความจำนี้มาเป็นของฉัน ก็ก่อเกิดเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง เกิดเหตุเหตุผลผล ผลผลเหตุเหตุ พวกเราต้องรู้ พวกเราจำสิ่งที่รับรู้เข้ามา เรื่องที่เรารู้ เรื่องที่เรารู้อยู่ในใจ เรื่องที่เรารู้อยู่ในใจคืออะไร มีลึกตื้น ใหญ่เล็ก ลุ่มหลงไม่ลุ่มหลง มีสูงต่ำ มีดี มีดีและชั่ว มีแยบยล แล้วสิ่งที่เธอจำเข้ามาตั้งแต่อนันตชาติจนถึงวันนี้ ทั้งหมดที่จำเข้ามา ในใต้หล้าไม่เคยมีคนเอาได้ ไม่เคยมีใครเอาเสียงและรูปที่จำเข้ามาได้เลย มีใครเคยเอาเสียงได้บ้าง ใครเคยเอารูปได้ เชิญเขาออกมา ไม่เคยเอาได้ มันแค่ให้เธอใช้เท่านั้นเอง อยู่ข้างในความว่างให้เธอใช้ มันคือมีไม่มี มันไม่ใช่ความมี ถ้าหากมี เธอต้องเกิดแก่เจ็บตาย เธอต้องเน่าเหม็นเสียผุพังว่าง เห็นมีก็ต้องเน่า เห็นมีก็ต้องเหม็น เห็นมีก็ต้องเสีย เห็นมีก็ต้องดับ ไม่มีหนึ่งความมีที่ไม่เน่า ไม่มีหนึ่งความมีที่ไม่เหม็น ไม่มีหนึ่งความมีที่ไม่เสีย ไม่มีหนึ่งความมีที่ไม่ดับ มันเป็นขั้นตอนแค่ประเดี๋ยวเดียว ที่ให้พวกเราใช้เท่านั้น เมื่อจำอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ มากมายไร้ขอบเขต พวกเราก็มีปัจจัยเกิด ปัจจัยดับ ไปตามสิ่งที่อัตตารับรู้ ไปตามสภาวะของสิ่งที่อัตตารับรู้ ไปเวียนเกิด เวียนตาย ไปเกิดใหม่ ทำไมชาตินี้ฉันเกิดอยู่ในครอบครัวนี้ เกิดใหม่ในประเทศนี้ เกิดใหม่ในเหตุปัจจัยนี้ จากข้างในความจำที่มีอยู่ในความว่างมากำหนด มันคือต้นกำเนิด ไม่สามารถออกห่าง ไม่เคยมีคนออกห่างได้ ทุกวินาที ทุกนาที ล้วนดำเนินการอยู่ในความจำ แล้วในความทรงจำมีมากมายไร้ขอบเขต มันสามารถจำการหลุดพ้น สามารถจำที่ยึดติด สามารถจำความดี สามารถจำความชั่ว สามารถจำของฉัน พวกเรา พ่อแม่ สามีภรรยา ลูกๆ พี่น้อง เครือญาติ และเพื่อน ล้วนมาจากความจำ จำอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ เรื่องที่อัตตารับรู้ จำไว้ข้างใน มากมายเหลือเกิน เรื่องที่อัตตารับรู้ แท้จริงเธอรู้อะไร คือรู้ความมี คือรู้มีไม่มี หรือรู้ที่เป็นอวิชชา ถ้าสิ่งที่เธอรู้เป็นอวิชชา เธอก็จะเกิดเป็นสัตว์ ให้คนเอาไปกิน กลายเป็นอุจจาระว่าง เพราะที่เธอจำนั้นคืออวิชชา อะไรเรียกว่าอวิชชา อวิชชาก็คือไม่เข้าใจสิ่งที่ไร้รูปไร้ลักษณะ พวกเรารู้แค่โลกแห่งความมี อนันตชาติมา ทำไมพวกเราเกิดตายไม่หยุด ทำไมกัดกลุ่มไม่หยุด ทำไมฉันทุกข์ไม่หยุด ไม่เคยเอาได้ มันเป็นแค่ความรู้สึกที่อยู่ในกระบวนการตอบสนองของสภาวะ ความรู้สึกแบ่งแยก แบ่งแยกความรู้สึก เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเข้าใจสิ่งที่จำอยู่ในอัตตารับรู้ จุดเป้าหมายของความเป็นมนุษย์ จุดเป้าหมายของการบำเพ็ญธรรมอยู่ตรงไหน บำเพ็ญสภาวะที่จำอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ สภาวะที่อยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ ผันมันเป็นมีไม่มี พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกบอกกับเธอ เจิมก็คือมี เอาออกก็คือไม่มี รับวิถีธรรมเรียกว่ามีไม่มี มีไม่มี ฟ้าดินรู้ร่วมกัน ช่วยเหลือร่วมกัน มีไม่มีมันครอบคลุมทั้งหมด อะไรอะไรก็ต้องใช้มีไม่มี ไม่มีสภาวะไหนออกห่างจากมีไม่มีได้ เธอทำดี ทำชั่ว ก็ล้วนผ่านมีไม่มีมาทำ ทุกสภาวะ ทุกเหตุปัจจัยตอบสนอง ล้วนเปลี่ยนแปลงออกมาจากมีไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธเซียนก็บรรลุมาจากมีไม่มีเช่นกัน ส่วนคนที่ต้องมาเกิดอีกก็เพราะไปจับความจำเป็นมี มาเกิดเป็นคน มีรวย มีจน หรือเกิดเป็นสัตว์ต่างๆ อนันตชาติมา เวียนเกิดภพชาติ อนันตชาติมา มีปัจจัย มีกรรมตอบสนอง ปัจจัยเกิด ปัจจัยดับ ไม่เคยหยุด เพราะอะไร เพราะอยู่ในความจำไม่หยุด เธอตั้งแต่เกิดจนบัดนี้ ความจำของเธอเคยหยุดไหม ไม่หยุด ความจำของเธอไม่เคยหยุด ถ้าความจำของเธอเป็นความมี เธอต้องรับกฎแห่งกรรมลงโทษ กฎแห่งกรรมจะมาหาเธอ กฎแห่งกรรมยาวที่สุด อยู่นานที่สุด และยุติธรรมที่สุด เธอทำอะไรลงไป ความจำนั้นต้องมาหาเธอ หนีไม่หลุด เธอต้องแก้ไขความจำ เอาความจำดี ความจำชั่ว แก้เป็นความจำแยบยล ความจำแยบยลก็คือความจำมีไม่มี เรื่องที่พวกเรารู้ ห้ามมีแม้หนึ่งความมี เรื่องที่รู้ทั้งหมด ถ้ามีหนึ่งความมี ความมีนั้นจะแสดงตัวมาเกิดเป็นผู้ชาย ผู้หญิง เป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีความมีไหนไม่มีเกิด ดังนั้นจุดประสงค์ที่พวกเรามาบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ก็คือต้องให้จำมีไม่มี ถ้าจำมี เธอก็สมควรตาย สมน้ำหน้า เพราะอะไร เพราะเธอไม่เชื่อฟัง ความจำนั้นคือมีไม่มี เธอจงใจต้องเอาให้ได้ เอาไม่หมด เอาร้อยชาติก็เอาไม่หมด ไม่เคยเอาได้ นั่นเพียงแค่ความรู้สึกอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ใช่ความว่างแท้แยบยลมี นั่นไม่ใช่รูปกายแยบยลธรรมกายแยบยลของพวกเราอย่างแท้จริง นั่นคือร่างกายของเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง ดังนั้นความจำของพวกเรามีลึกตื้นใหญ่เล็ก ซ้ำไม่ซ้ำ ลุ่มหลงไม่ลุ่มหลง มีดี มีดีชั่ว และแยบยล มีเพียงความจำแยบยล จึงสามารถกระโดดข้ามอินหยางธาตุทั้งห้า ออกจากสามโลก บรรลุองค์เดิม มีแสงสว่างไร้ขอบเขต อายุยืนยาวไม่มีที่สิ้นสุด ชีวิตที่ไร้ขอบเขต ทุกอย่างในสามโลกทศทิศ รูปลักษณ์ในท้องฟ้า รูปลักษณ์ผืนดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์ธรรมวิถี รูปลักษณ์ชื่อ รูปลักษณ์เรื่องราว รูปลักษณ์สิ่งของ ล้วนเป็นความมี เพราะความจำของเธอมีแค่จำความมี ไม่มีคุณสมบัติจำมีไม่มี ไม่สามารถจำความว่าง จำเพียงความมี วันนี้พวกเราเกิดเป็นมนุษย์ ก็อยู่ที่ความจำ จากมีหมุนเป็นมีไม่มี ความมีนั้นแน่นอนต้องรับกรรมตอบสนอง แน่นอนต้องเน่า ต้องเหม็น แน่นอนต้องเผา ต้องฝัง แน่นอนต้องมีโลงศพ แน่นอนต้องมีหนอน แน่นอนต้องมีน้ำเหลืองศพหยด ดังนั้นต้องจำมีไม่มี เมื่อข้างในความว่างจำมีไม่มี ขอเรียนถามว่ามีความทุกข์ไหม มีเสียใจไหม มีความเจ็บปวดไหม ความกัดกลุ่มกังวลไหม บุญคุณความแค้นรักพยาบาทมีไหม ความเกลียดชังมีไหม เมื่อความจำมีไม่มี ก็ไม่มีอารมณ์เหล่านี้แล้ว แต่ถ้าจำมี มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง สภาพของสภาวะออกมาเป็นปัจจัยเกิด เพราะฉะนั้นพวกเราต้องรู้ต้องเข้าใจให้ชัดเจน ถ้าความจำของเธอมีไม่มี เธอก็จะไม่รู้จักการเกิดตาย เธอก็ไม่มีการเกิดตาย ไม่มีกฎแห่งกรรม ไม่มีกรรมตอบสนอง ไม่มีเกิดชาติเกิดภพ ไม่มีอดีตชาติ ไม่มีปัจจุบันชาติ ไม่มีอนาคตชาติ มันมีไม่มีแล้ว ก็เข้าถึงจุดสมดุลของฟ้าดินจักรวาล สามโลกทศทิศ ธรรมธาตุ รูปธาตุทั้งจักรวาล ล้วนอยู่ในมีไม่มี อยู่ในความจำมีไม่มี มันห่อหุ้มทั้งหมด มันกลายเป็นรูปกายอันแยบยล ธรรมกายแยบยลของจิตญาณตน คงที่ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เคลื่อนไหว นิ่งสงบ นิ่งสงบตอบสนองทุกการเคลื่อนไหว เธอนิ่งสงบตอบสนองทุกการเปลี่ยนแปลงทุกการเคลื่อนไหว เช่นนี้จะมีทุกข์ได้อย่างไร ก็เพราะเธอเปลี่ยนแปลงจึงกลายเป็นใจ ใจมาจากจับวัตถุกลายเป็นใจ จับวัตถุ ถ้าวัตถุมีไม่มี ก็ให้จุดสมดุลเธอในการใช้ จุดสมดุลของความว่างกับจุดสมดุลของความมีอยู่ที่มีไม่มี มีไม่มีคือจุดสมดุลข้างในความว่างกับข้างในความมี ไม่มีมีไม่มีจะสมดุลได้อย่างไร เช่น พวกเราซื้อของช่างของล้วนต้องสมดุล จึงสามารถรู้ว่าหนักเท่าไหร่ ดังนั้นในชีวิตเราทุกสิ่งอย่างต้องมีจุดสมดุล เธอสร้างบ้าน ผลิตรถ สร้างเครื่องบิน เธอทำทุกสภาวะ ล้วนต้องมีจุดสมดุล พูดถึงสภาวะความจำที่เรายึดติด สภาวะความจำที่เรายึดติดมันพัฒนาการมาจากตรงไหน จากเชื้อของพ่อแม่ และเลือดของแม่ ที่เป็นวัตถุ วัตถุสองอย่างกับสิ่งที่อัตตารับรู้ในความว่าง สิ่งที่อัตตารับรู้ในความว่าง อาศัยเลือดของแม่ อาศัยเชื้อของพ่อแม่ วัตถุสองอย่างนี้ มากลายเป็นรูปร่างลักษณะและปัจจัยตอบสนอง เป็นอนันตชาติ ไม่ใช่แค่ชาติเดียว เป็นตลอดกาล เพราะมันไม่ตาย เราจำฟ้าดินได้ ฟ้าดินมีเกิดดับ เราจำข้างในความว่างไม่ได้ มันไม่เกิดไม่ดับ ห่อหุ้มทั้งหมด ทั้งหมดเป็นรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยลของพวกเรา นิรมาณกายประมาณมิได้ ไร้ที่อยู่ ไร้ที่ไม่อยู่ มันไม่มีสถานที่ใดที่หนึ่ง มีความจำก็มีสถานที่ สถานที่นั้นไม่มีอยู่จริง มันคือมีไม่มี ชีวิตคนเราความมีนั้นให้เธอใช้ ใช้ไม่หมด แต่มันคือมีไม่มี อนันตชาติมาไม่เคยมีคนเอาได้ เธออยากเอา เธอก็ต้องมีน้ำเหลืองศพหยด เธอก็ต้องเน่าเหม็นเสียผุพังว่าง เธอต้องเกิดแก่เจ็บตายว่าง เธออยากได้ อยากเอาความจำนี้ เธอต้องมาเกิดในห้องคลอด แล้วเข้าออกห้องดับจิต ไปเกิด การเกิดต้องอาศัยวัตถุสองอย่าง บวกกับสิ่งที่อัตตารับรู้ในความว่าง อาศัยสภาวะความจำนี้ มาปรากฏรูปลักษณ์ลักษณะ ต้องมีสามอย่างนี้รวมกัน เปลี่ยนแปลงออกมา แยกจากกันไม่ได้ คนทุกคน สัตว์ทุกตัว ก็เป็นแบบนี้มาเกิด ดังนั้นชีวิตคนเรา พวกเราต้องไปรู้ตื่นรู้แจ้งมัน ต้องมองเห็นอย่างทะลุปรุโปร่ง มันคือมีไม่มี วันนี้ก็ขอพูดเพียงเท่านี้ หากมีสิ่งใดเสียมารยาท ขอองค์เดิมทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัยข้าพเจ้า ขอสำนึกคุณไร้ขอบเขต ขอรับผิดไร้ขอบเขต ข้าพเจ้าจะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น สำนึกคุณและขอบคุณ